นี่นะครับ
วันนี้มาในรูปแบบสวยงามนะครับ
ออกมาแล้วครับเทวดาลูกชัยมงคลครับ เสียงตัวโซเป็นกำลังใจครับใครตบมือขอเลย
สวยงามมากนะครับ
นี่ครับสามทีมงานสี่ทีมงานรวมกันวันนี้
ลูกชัยมงคลนะครับ ลูกท้าวมหาพรหม และตามมาด้วยลูกพ่อมาซ้ายนรสิงห์ เป็นคณะที่สอง
สวยหมดทุกอย่าง
และตามมาด้วยทีมงานศิษย์หลวงปู่คูณครับเป็นคณะที่สอง
สวยสดงดงามครับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวย นะครับก็ขอให้ต่อเนื่องกับทุกท่านบรรดาสนับสนุนตัวแทนของสถาบันวิชาลัย และครอบครัววิชาลัยทุกๆคนครับ และก็ผู้พ้องน้องพี่ครับ ที่ตาหน้าปู่ย่าตายายครับที่ร่วมด้านการสนับสนุนในด้านอาหารก็ดีนะครับ ในด้านน้ำดื่มก็ดี ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ นะครับต่อไปสปอตไลท์หน่อยนะครับ ช่วยดับไฟสปอตไลท์หน่อยนะฮะ นะครับอ่ะ
เดี๋ยวว่าไปพร้อมกันนะครับ
อ๋อ สวยสดงดงามครับมังกร
ลูกท้าวมหาพรหมลูกชัยมงคลลูกพ่อพระนรสิงห์
ครับผม
และศิษย์หลวงปู่คูณ
ใครได้ชมครับได้ดูครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ ขอขอบคุณเฮียสรพงษ์วิชาลัยครับครอบครัววิชาลัยทุกคน ให้การสนับสนุนครับ
พี่ๆน้องๆถ่ายรูปเก็บไว้กันได้นะครับ
เฮงๆรวยๆนะฮะ
และใครที่ชอบจะมอบรางวัลใส่ปากมังกร
ให้ปิดไม่ได้ให้เปิดครับให้ปิด
เจ้าหน้าที่คุมไฟนะครับ
ฮะ
ช่วยดูทางด้านกระแสไฟด้วย
ครับ
นะครับช่วยดับไฟสักครู่นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เราใช้เวลา เฮงๆรวยๆทุกคนดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับเราจะมีการจุดพลุใหญ่วิ่งเพ่นพ่านนะครับผม
เวลามังกรจุดพลุ
สปอตไลท์ในด้านหลังด้วยนะบอกสปอตไลท์ด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ การแสดงครับมังกรพันหลักมังกรพันเสา นะครับที่นะครับสี่ทีมงานนะครับนำมามอบให้กับทุกท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับขอบคุณนะครับทีมงานเครื่องเสียง นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไฟ
ครับผม
นะครับเวลามังกรแสดงพลุท่านก็ปิดไฟ
ฮะ
เวลาไม่แสดงพลุท่านก็เปิดไฟ
ครับ
นะครับสลับไปสลับมา
ครับผม
เอาขอสปอตไลท์หน้าลำโพงด้วยครับ อีกสองดวง ทีมไฟครับ
นี่ครับสวยสดงดงามครับทีมงาน ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ
เก็บภาพสวยๆงามๆไว้ได้
ลูกชัยมงคลลูกท้าวมหาพรหม สิทธิ์ปู่คูณเฮ้ โอ้โห เฮงๆรวยๆครับท่านที่ได้ชมได้ดูได้เห็น นี่นะครับความสวยงามครับ ความเป็นสิริมงคล นะครับให้ทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยครับ บุญบารมีของพญามังกร นะครับ ถ้าไม่มีเฮียสรพงษ์ครับพวกเราคงไม่ได้มาทำการแสดงแน่ครับในวันนี้ นะครับ ก็ขอบคุณพ่อน้องพี่ครับขอบคุณทีมงานจี้กงด้วยนะครับผม ทีมงานจี้กงพี่ปอนเอามาวิ่งได้นะครับผมพี่ปอน อย่ามายืนนะครับอย่ามายืนบอกน้าปูออกกำลังกายบ้างก็ได้นะครับผมเบาหวานจะแดกแล้วพี่ปูวิ่งบ้างก็ได้ นะครับ ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ ลูกชัยมงคลลูกเท้ามหาพรหมทีมงานสิทธิ์ปู่คูณครับ โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยนะมุมนี้สวยนะ มุมนี้สวย
ถ่ายรูปไปได้นะครับ
ครับสวยสดงดงามนะครับ
สวยๆงามๆ เป็นการไหว้สี่ทิศของแต่ละคณะ
ได้ ครับสวยสดงดงามครับ
เจ้าหน้าที่ไฟครับ เปิดด้วยเปิดได้ไหม
นวัดไม่ต้องยืนก็ได้ครับผมเดี๋ยวเขาจะชนล้มนะครับผมนวัดนั่งก็ได้นะครับ อ๋อเปิดไฟไอ้นี่ได้นะครับผมไฟ
ไฟพา
ครับ
อ้าวเจ้าหน้าที่ไฟขอไฟดนตรีด้วย
ครับผม
ไฟพาครับขอไฟพานะครับ
ครับไฟเลเซอร์โอเคครับปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บขอบคุณครับ
นั่นแหละเปิดให้มันไป หัวเลย
เรื่อง
ขอไฟพาด้วยนะครับไฟขอไฟคอนเสิร์ตซ้ายขวาด้วย
นะครับ ก็
สองเสาเลยครับสองเสาเลย
สวยงามนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอ้าวอีกเสาหนึ่งยังไม่ติดเลยครับ
ขอบคุณครับ ใจเย็นๆครับ
ขอไฟพาหน้าโบสถ์ด้วยนะครับไฟคอนเสิร์ต
สวยงามมากนะครับก็โดยการติดต่อประสานงานของเฮียวัดนะครับเจ๊ใหม่ลูกพ่อบรรท้ายนรสิงห์ครับโดยการสนับสนุนโดยเฮียสรพงษ์ พิชาลัยนะครับที่การสนับสนุน นะครับทางด้านขบวนแห่ครับทางด้านทำการแสดงตรงนี้ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพวกพ้องน้องพี่ทุกๆคณะ พ่อครัวแม่ครัวทุกท่าน นะครับผู้ที่การสนับสนุนทุกๆคนนะครับ พญามังกรครับพันหลัก นะครับวันนี้มามอบความเป็นสิริมงคลให้นะครับในงานเทศกาลงานเข้าพรรษา นะครับที่
เจ้าหน้าที่ไฟ ขอไฟพาไฟคอนเสิร์ตด้านขวามือด้วยครับ
ครับผม
ด้านขวามือยังไม่ติดนะครับ
นะครับใครที่จะมาร่วมเวียนเทียนขอเชิญในพระอุโบสถได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาอีกไม่มากนะครับเดี๋ยวรอพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับจะได้มาสวดมนต์นะครับในงานวันอาสาฬหบูชา นะครับ
ก็เป็นการแสดงมังกรทองติดไฟ
ทีมงานมังกรครับอ๋อ
พันหลัก
ลูกพ่อพันท้ายครับมารับอ่างเปานี่เลยครับผมหน้าโบสถ์ครับผมพี่ป้อน นะครับเชิญเลยครับขอบคุณคุณแม่ด้วย
อ้าวทั้งสามหัวเลยมานี่เลยมานี่เลย
นี่ครับทางนี้เลยครับผม พี่ป้อนอ๋อ
ขอไปไว้ก่อนรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
แป๊บนึงเปาแป๊บนึงนะครับ เฮงๆรวยๆครับความสวยสดงดงามนะครับ
กำลังทำการแสดงต่อเนื่องอยู่นะครับ ขอบคุณทางด้านรางวัลล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับ
ใส่ปากมังกรแล้วก็ลูกแก้ว ขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยๆ
เอาหนวด
เอาหนวดด้วย
แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวดึงหนวดด้วยแต่ละหัว
นี่ทางนี้นะครับ เงินเขาไม่เอาครับเขามารอไหว้
อ้าวสามตัวสามตัว
นะครับตัวไหนตัวไหนก็ได้ครับเชิญครับ
อ้าวปูพื้นปูต่อเลยปูต่อ
นะครับทีละตัวครับมารับ นะครับผมมาไหว้แม่นะครับ
เดี๋ยวมาพร้อมกันสามหัวเลย
เพลงเพลงรวย
สี่ใช่ไหมสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่
เยอะแยะเลย
มาแล้วครับสี่ท่าน
ครับผมก็เพลงรวยๆครับ
ทีมงานเดี๋ยวดึงหนวดมังกรด้วยนะครับขอหนวดมังกรด้วยแต่ละหัว
เพลงเพลงรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ